สวัสดีวันหยุดค่ะ วันนี้ตื่นเช้านะคะ จะไปซื้อผักผลไม้เอาไว้ปั่นตอนเช้ากันนะคะ นี่ก็เราจะไปแมคโครค่ะ นี่ผู้บ่าวได้ขึ้นรถไปแล้วค่ะ แล้ววันนี้เรามีผู้ช่วยถือนะคะ ปกติเราจะเป็นสายแว้นค่ะ เพราะเราจะซื้อครบรอบเข้ากะพอดี นี่ก็เราจะได้แอปเปิลแดง แอปเปิลเขียว เราก็ซื้อตุนไว้นะคะ อันนี้ก็เราก็ดูไปเรื่อยๆนะคะ ว่าเราจะเอาอะไร เราก็ดู เซอรารี่ อันนี้เราก็เอาไปหนึ่งถุงนะคะ ไปหั่นแช่ฟรีซไว้ แล้วก็เป็นผักสลัดหนึ่งถุง เราไปดูมะเขือเทศค่ะ มะเขือเทศราชินีนะคะไว้ปั่นเราเอาไปสามถุงค่ะ นี่ก็มีบรอกโคลี มีบรอกโคลี แล้วก็อะไรนะ แครอท แล้วก็เราก็จะไปดูสตรอเบอรี่กับแบล็คเบอร์รี่นะคะ นี่ ก็จะเป็นโซนไก่สดนะคะ ไปกันเลย เราไปจ่ายตังค์กันค่ะ เสียค่า หมดไปเท่าไหร่ไม่รู้ แต่ก็เยอะอยู่ค่ะ เพราะไม่ได้มานานเนาะ เดือนหนึ่งมาหนหนึ่งนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ เราตุนเป็นเดือนค่ะ นี่ผู้บ่าวก็ได้แฟบไปกล่องหนึ่งของเขานะคะ พ่อบ้าน นี้เราก็มาจัดใส่ถุงกันเลยนะคะ ข้ามขั้นตอนมาเลยค่ะ เพราะว่าเวลาล้างอะไรมันต้องล้างใช้เวลาค่ะ ยังไม่ได้อัดคลิปเอาไว้คลิปหน้าเนาะ อันนี้ก็จะเป็นบรอกโคลีนะคะ ก็จะมีบรอกโคลี มีแครอท แล้วมีเซอรารี่ แล้วก็มะเขือเทศ แอปเปิ้ลเขียว แอปเปิ้ลแดงนะคะ เราก็จะมาจัดใส่ถุง ใส่ถุงซิปไว้ค่ะ ใส่ไว้ให้หมดเลยนะคะ ก็เราจะไปเดือนละหนนะคะ ไปแมคโคร เพราะว่าถ้าไปแมคโครมันจะถูกกว่า ถ้าเป็นพวกสตรอเบอรี่แถวตลาดนัดอะ เอ้ย ไม่ใช่ค่ะ มะเขือเทศแถวตลาดนัดมันจะแพง ถุงละ 30 บาท ได้เอายอดหนึ่ง อันนี้ก็จะตกประมาณเท่าไหร่เนาะ 79 บาท สามถุงประมาณ 100 กว่าบาทค่ะ ก็จะได้เยอะอยู่เนาะ เราก็จะใส่ห้องฟรีซไว้ แช่ฟรีซไว้ค่ะ อันนี้เราก็ทำการใส่นะคะ แต่ใส่ถุงไว้เยอะๆค่ะ แล้วแต่ว่าจะใส่กี่ถุงเลย แครอทเราก็ใส่ประมาณสามถุงนะคะ สามหรือสองถุงนี่แหละค่ะ เพราะว่าเราเอาไม่หมดเนาะ เอาไว้ปั่นตอนวันหยุดด้วย วันหยุดลืมไปว่าวันหยุดข้างหน้าอีก 5 วันนะคะ เราก็จะต้องเอาไปปั่นที่บ้านด้วย วันหยุดนี่เราก็ใส่บรอกโคลีไปค่ะ บรอกโคลีเราจะไม่ต้มสุกนะคะ รอบนี้เราจะกินทานดิบค่ะ ปั่นดิบค่ะ เราจะปั่นดิบเนาะ ส่วนมะเขือเทศเราก็ปั่นดิบเหมือนกันค่ะ เราจะไม่ลวกสุกเนาะรอบนี้ อันนี้เราก็จะใส่ถุงไว้นะคะ ทานน้ำผักปั่นผลไม้ก็ประมาณมา2 เดือนกว่าแล้วค่ะ นี่ก็เข้าเดือนที่3แล้วนะคะ ก็รู้สึกโอเคค่ะ ร่างกายเบาตัวลงแล้วก็ความดันลดลงด้วยนะคะ ก็กินลงไปกินทุกวันนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยหิวจุกจิกด้วยนะคะ แต่ก็พอมีหิวบ้าง ถ้าหิวเราก็กินน้ำไปแป๊บเดียวมันก็อิ่มแล้วค่ะ ไม่ค่อยหิว อันนี้คือลดความอ้วนได้เลยนะสำหรับคนที่อยากลดความอ้วนค่ะ ใครเห็นตอนพี่ปุ๊ผอมๆนี่ก็คือกินผักผลไม้ปั่นนะคะ ไม่ได้กินอะไรเลย ก็กินทุกวันค่ะ กินวันละ2แก้วอย่างที่เห็นนะคะ เคยทำคลิปไปแล้วค่ะ วันละ2แก้ว ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจดูคลิปให้ด้วยนะคะ อันนี้มือใหม่หัดทำค่ะ อาจจะมีผิดพลาดบ้างขออภัยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันนะคะ นี่ก็คือสภาพที่เราใส่เราก็จะแม็กแม็กแม็กนี่เราเปิดตู้เย็นมาเก็บใส่ตู้เย็นเรียบร้อย เราก็จะมีพวกกะหล่ำม่วงด้วยนะคะ แต่เราถ่ายไม่ทันนะคะ ก็